สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับค่าย MCB168 ครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับค่ายสล็อต PG ครับผม มาอยู่กับเกม หนังสือปริศนาของอียิปต์ครับผมมา วันนี้ก็พกมาที่ 2,300 มาดูครับผม มาเบิงมาเบิงสิแตกเท่าใดครับผม มาจัด bet 40ไปเลยพี่น้องมา มันสิเป็นจังใด เอาสวยครับผมมา ได้ไป6 บาทครับมา ซื้อไม่พอครับตังค์ซื้อไม่พอเอา ลด bet หน่อยละกันเอาก็ยังไม่พออยู่ดีครับผม มา จัดไปอีกทีครับผมจัด bet 10แล้วกันมา เอา3 บาทครับผมมา ซื้อเลยแล้วกันครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลง750มาดูครับ เขาจะมีของอะไรดีไหมมา ก็เหมือนเดิมครับเสี่ยงดวงไปเลยครับ ไม่เลือกเจอครับมา หมุน10 รอบ คูณ10ไปอีกหนึ่งที มา เบิงมาเบิงพี่น้องมา มันสิเกลือป่ะครับ265 บาทครับพี่น้องมาโอ้บ่ไหลวะ ได้รางวัลก้อนโตครับพี่น้องได้ไป265โอ้ย มันเป็นจังไดมันบ่ได้ถอนตี มันเป็นจังใด44 บาทครับผม โอ้บ่ไหลน้ำโอ้โห ไปต่อครับผม48 บาทครับพี่น้อง มันสิได้ คุ้มค่า free spin บ่นี่ โอ้ยขาดทุนคักๆแล้วดูทรงแล้วนี่39 บาทครับผมมายังไง ได้ไป168 บาทครับผมไม่มีไหลไม่มีอะไรเลยครับผม โอ้โห ไปครับ จังได ขาดทุนไปแล้วครับผม หนึ่งเทียครับผมได้มา564 บาทครับผม มา อย่าไปยอมครับ ต้องจัดต่อครับผมอย่าไปยอมมาเบิ่ง บังนี่มันสิมาให้บ่มา ก็เหมือนเดิมครับผม เสี่ยงดวงไปเลยครับ มา บ่เรื่องมากครับผมมา ตามสเต็ปไปเลยพี่น้องหมุน10ครั้งครับผม มันสิเกลืออีกบ่ โอ้คูณหนึ่ง มา มันเป็นจั่งใด บังนี่มันสิมาให้บ่ โมโหแล้วเด้อ เป็นจั่งใด มา เอา4 บาทครับผมมา อีกที ไม่ได้ครับผมโอ้โหได้6 บาทมา ไปต่อครับเหลืออีก6ครั้งโอ้28 บาท โอ้โห คูณยังไม่หนักถ้าคูณหนักเมื่อกี้สวยงามพระราม8เลยครับผม ดีครับผม6 บาท คิวโอ้โหไม่ได้อะไรครับเนี้ไปครับ สั่งมะเขือแท้โอ้โหได้ไป44 บาท มันเกินไปแล้วนะครับผมมันเกินไปแล้ว โอ้โหอะไรจะเกลือขนาดนั้น มา12 บาท ไม่ไหลมาบังนี่แหละครับพี่น้อง มาเบิดก็เบิดครับมา เหลืออยู่500นี่มา เสี่ยงดวงไปเลยครับ มาจัดแบบเสี่ยงดวงอีกเช่นเคยครับผม มามันสิจูดอยู่บ่15เที่ยครับผม ส่วนมากรอบหมุนฟรีเยอะๆมันชอบเกลือนะครับผม มาดูกันครับรอบนี้มันจะเกลือไหม ครั้งแรกว่าวไปหนึ่งทีครั้งที่สอง1 บาท 50 สตางค์ มา8 บาท มา3 บาท มา8 บาท ได้ไป20 บาท 50 สตางค์ มาขี่มา30 บาทอีกเทีย12 บาทอีกที14 บาท อีกทีบ่อีกที ได้ไปอีก120 บาท อีกทีบ่ สวย180อีกที บ่มาแหม โอ้ได้ไป356 บาทครับผม ไป ต่ออีก บ่มา มาแม่ถ้ายังมาทำแม่60 บาท66 บาทมา โอ้ยหมดไปครับได้ไป126 บาทโอ้โหมาเหลือ7ครั้งยังไง อีก144 มาทำไมโอ้ยไม่ไหลครับผม โอ้โหอุตส่าห์ลุ้น ยังครับ มาโอ้ยังครับซ้อมไว้ซ้อมไว้มาแม่รอบนี้494 บาท อีกทีโอ้บ่มาครับรางวัลก้อนโตไปหนึ่งทีครับผม โอ้โหได้ไป494 บาทครับผม มา สี่รอบสุดท้ายมันจะเป็นยังไงมาบึงเนี่ย ได้ไป1,036 บาทโอ้โหอีกที360อีกที แจ่มไปเลยทีเดียวโอ้โหได้ไป400อีก130มาอีกแม่ ถ้ายังมาทำโอ้โห396 บาทครับผมโอ้โหเอาเรื่องครับอีกที1,026 บาทอีกที อีก20มาอีกที21รางวัลก้อนโตโอ้โหระดับซุปเปอร์ครับผมได้ไป3,443 บาทโอ้โห มาส่งท้ายหน่อย ส่งท้ายสักหน่อย ส่งท้ายสักหน่อยโอ้โหไม่มาครับผม ก็วันนี้ก็ได้ไปทั้งหมดโอ้โห4,583 บาทครับผมโอ้โหก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าเอาเลี้ยงครับผม เต็มเครื่องไปหนึ่งทีก็อย่าลืมครับผมค่าย MCB 168ครับผมก็มีเกมมากมายหลากหลายให้เล่น แจกจริงๆครับผมไม่ได้โม้มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมถ้าสนใจก็ อย่าลืมครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม